วันนี้อยู่กับช่อง Kangsan Channel วันนี้เราจะมาทำคลิป เข้า Kangsan เข้าครัวกันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับผม
ไป
ผมจะมาช่วยคุณยายเข้าครัวนะครับ แล้วผมก็จะไป กินอาหารเป็นโต๊ะอาหารนะครับ รับประทานกินด้วยกัน วันนี้ผมจะมาทำ
อย่างรับทานกินด้วย
ตำ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มะเขือชุบ ไข่ทอดนะครับ
มะเขือยาวหั่นเป็นแว่นชุบไข่ทอด
หั่นเป็นแว่นชุบไข่ทอดจิ้มกับน้ำพริกกะปิ
เอาเอาถ้วยมาตีไข่ใส่รสดี
เอ้ยน่ากิน เอาถ้วย
เอาถ้วยมาต่อไข่ใส่รสดี
กี่ฟองครับผม
สองก็พอเพราะว่ามีต้มยำกระดูกหมูแล้ว
สองเลยเหรอ ไข่เบอร์หนึ่งนะครับ มันก็จะเกือบเท่าเบอร์ศูนย์แหละนะ แต่มันก็เบอร์หนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ไข่กิ้งไข่กิ้ง นี่นะครับ ต่อไข่เลยเนาะ
ต่อไข่เลยหยอดรสดี
นี่นะครับ
หยอดน้ำปลานิดหน่อยแล้วก็หั่นมะเขือยาว
เอาไข่ บอง ขนาดตอนไข่ก็เกือบจะไปไม่รอดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่รสดีอ่ะ รสดีนะครับ ใส่ลงไปเลย
หั่นมะเขือยาว
ใส่น้ำปลาไหมครับ
หยอดนิดหน่อย
ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ
เดี๋ยวมันจะเค็มเพราะว่าจิ้มพริกกะปิ
เดี๋ยวดูคอยเอง แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาทิพรส
อืม
นะครับ นิดเดียวนะครับไม่งั้นคุณจะเค็ม แล้วเราก็เอาส้อมมาตีไข่เข้ากันนะครับ ไม่ยอมนะครับ ดูสิครับ ใช้มีด ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่
ถ้ามีหน่อยก็เสียบอย่างก็
ฮะ หั่นหัวทิ้ง เอ๊ะ ชิ ฟันเลย นี่ครับ เหลือแต่หัวมะเขือวางไว้บนมีดสุดโหดร้ายเขือล้มเขือตกตก เล่นพี่เล่นมาก
แค่นั้นกับพ่อเราลูกกับข้าวหลายแล้ว
ขั้นสุดท้ายยังไม่หั่นเป็นแว่น ว่ามันหั่นยากชิ้นมันน้อยนะครับ คือ ต่อไปทำอะไรต่อครับผม
ต่อไปก็ เอาลงถ้วยที่มีไข่
ต่อไปเราก็ใส่ มะเขือลงไปในไข่
ต่อไปก็ให้มอมแมมกินก่อน
ต้องให้เอาแม่กินก่อน
มาแม่มาแม่
แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เราจะได้ชุบไข่ทอดนะครับ
โอ้อยากเอาไปให้ลูกอยู่แต่เดี๋ยว
นะครับโอ้ นี่ครับเราก็ทำให้กระทะมันร้อนก่อนนะครับนี่ควันขึ้นขโมงโขงเฉงนะฮะเราก็ใส่น้ำมันเส้นหนึ่งส่วนแปดเออไม่ใช่นะครับ ใส่ลงไป ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ
อุ้ยบ่พอดอกลูก
อ่าไม่พอนะครับยายผมบอก
นี่ใส่หมดเลยนี่
โอ้ใส่หมดเลย ใส่ให้หมด เพื่อเพิ่มพลังแรง เลยนะครับ เท่านี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเออ
เอาจานมาเตรียมใส่
ดูเลยครับผม
เอาตะหลิวทีวีรูๆมา
โอเคครับ นี่นะครับจานที่จะใส่ของเราเนาะอ่าก็โฟกัสนี่คือตะหลิวของเราเพราะว่าต้องใช้ตะหลิวเป็นรูนะครับจะได้ทอดง่ายๆ
มันจะได้หลอดลง
นี่ครับเราก็ต้องชุบไข่นะครับก่อนอื่นรอบแรกเราจะใส่แต่มะเขือนะครับรอบสุดท้ายเราจะเททั้งไข่ทั้งมะเขือลงไปเลย เราสามารถเช็คความร้อนมันได้แต่ตอนนี้มันยังไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ก็รอเนาะ เราเช็คความร้อนหน่อย โอ้ไม่ร้อนเลย แต่ก็มีฟองนิดนึงอะนะ รอบแรกเราจะใส่ประมาณนี้นะครับ ดูสิครับ ไหนลองทดสอบสิ โอเคได้แล้ว ครับเอาให้มันออกจากกันนะครับ อย่าให้มันติดกัน ว้าวดูสิครับ สีสันมันน่าทานมากเลยนะครับ ดูสิน่าทานสุดๆ ทอดพอเหลืองแล้วก็พริกนะครับ
เออ ตามพี่กะปิ เสียงยายปิวมันเสียงยายต่ออยู่
เรียกต่อมั้ง อ๋อยายติวเว้ย
บอ เพิ่นสิไปหมอนัดเด้
แล้วก็พริกเลยนะครับนี่เหลืองมากโอ้น่ากินน่ากินนะครับ
เพิ่นสิไปหมอนัด
เอามันเสียงกับแคบ
หมอเทียมนั่นละไปหมอ
ไปจะเริ่มพระเกียรตินี่บ่
เออ
นี่นะครับเราก็พลิก ให้มันอยู่อย่างนี้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่กะ
มันทำขีดกันทอดมะเขือยาวขีดไข่ทอด
บ้านบอนตะชี เขียนจดหมาย
ทอดให้มันสุกเลยนะครับ
ไม่พอใจเก็บนั่นเพิ่นเขียนไว้
ให้มันเหลืองทั้งสองข้างเลยนะครับ
นั่นแหละ
อืม
มันจะเริ่มเหลืองแล้วเราก็ลดไฟแล้วเราก็ตักขึ้นมา
ตามพี่กะปิ
เออสินอนหลับบ่นอนกินฮอดจ้ะ
รัก ธกสอยู่บุรีรัมย์ไปอยู่
ตุ๊กแก
หักเงินผ่านบัญชีนั่นบ่มีใบเสร็จยามเฮาตายมามันสิมีปัญหาบ่ค่อยสิไปถามมัน มันหักแต่เงินเฮาผ่านบัญชีน่ะลุง บ่มีใบเสร็จให้ถือว่าการหักเงินผ่านบัญชีก็ถือว่าเป็นใบเสร็จบ่มีปัญหามันบอกข่อยว่า
รอบสุดท้ายเราจะ เทไข่ทั้งหมดเราต้องแบ่งน้ำมันออกก่อนนะครับ
ข่อยละบ่มั่นใจ
เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อน
เลยว่า
โอเคนะครับเราก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม ไปจ้ะ มันจะเห็นคน
รอบสุดท้าย
อะไรนะ
ดูสิครับโอ้โหน่ากินสุดๆ
บอก อืม อ๋อคนขายดี
หลายคนก็งงๆทำไมผมไม่ใช่ตะหลิวตอนแรกเดี๋ยว คนๆให้มันกระดกกระดกขึ้นหน่อยนะครับ
บอก
เราก็จะใช้ตะหลิวค่อยๆเซาะเขา
ไปเอาลูกเก่ามาตัว
เราก็ต้องเอามาเสริมขอบๆหน่อยนะ ตอนนี้ถ้าเราพลิกขาดแน่นอนนะ รอให้มันเหลืองก่อนแล้วกดลง
โอ้ยทำไมเลี่ยนแบบไทยที่หยังคือมึง อืม อืม
โอ้ ดูสิครับ beautiful กูจ้าปิดแก๊ส พร้อมกับตักใส่จาน โอ้น่ากินมากๆเลยนะคร
อื้อัหือ
บ
ทอดเบิดแล้วบ่ลูก
แมน น้ำจิ้มตอนนี้ยายผมกำลังตำนะครับ ขอตำเลยบ่ครับ กำลังจะตำ
อันนี้ถ้วย เดี๋ยวยายไปเอาน้ำต้มมาก่อน ต้มสำหรับละลายพริกกะปิ
โอ้ดูสิครับน่ากินมากเลยเนาะ โอ้ดูสิครับ แล้วก็จะใส่มะนาวนะครับ เลมอนนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นน้ำมะนาวก็จะเป็นเลมอนเนส บีบลงไป บีบลงไปให้หมดแล้วเราก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะครับ โอ้ดูน้ำจิ้มสิครับ น้ำจิ้มยั่วๆนะครับ
ใส่หันละน้ำ
นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใส่ในถ้วยหรูหรานะครับ
น้ำที่ต้มสุกแล้ว
น้ำที่ต้มสุกแล้วที่ทำมาจากน้ำที่บริสุทธิ์เราจะใส่ลงไปหมดเลยนะครับ ดูนะครับตึ๊บ
อ้าวที่เขาเป็นขิงเหรอ
คงดูไม่ทันใช่ไหมครับ อย่างว่าเป็นชิ้น
เป็นแล้ว
ก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ดูสิครับน้ำจิ้มกะปินี่มันช่างน่ากินซะเหลือเกิน เราก็จะคนให้เข้ากันเสร็จยังครับเหลือแต่มะเขือนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ นี่นะครับ นี่จิ้มกับน้ำพริกกะปิ นะครับ เห็นผมยังเห็นผมยัง นี่ครับ อือหือ อร่อยมากเลยครับอืมจะได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินกันเลยนะครับนี่ของเราก็จะมี ไข่ดาวกับไข่อะไรกับไอ้มะเขือชุบแป้งทอดแล้วก็มีน้ำจิ้มกะปิแล้วก็ต้มยำกระดูกหมูแล้วก็ผัดผัก แล้วก็ผัก
ไหนไข่ดาว
นี่ไข่เจียว
เออ พูดให้ถูกสิ แนะนำมันก็ไม่ถูก
เดี๋ยวผมขอไปกินก่อนแล้วกันนะครับ
อืม อืมเด็กหน่อยกินยังเด็กหน่อยก็กินทอดไข่
อืมอืมยังเลย
ผู้ใดทอดไข่
Kangsan
อืม
คือบ่เอิญแฟนคือบ่เอิญแฟนคลับกินเขา
มันจะบนเลย
มันขี้ข้านตัวนี้
เนี่ย
ทอดไข่กับบะเหมิดทอดมะเขือกับบะเหมิด
เอาต้องหมดเลย
ทอดไม่หมดไปดูไปดูใน YouTube ได้เลย
นี่เด้นี่มันยังมีติดนี่เด้บักหลาเท่เลยนี่ทั้งถ้วยนี่
มันเหลืออยู่สามตอนเนาะ
นั่นแล้วทอดบะเหมิดเนาะ
คนย่าบอกว่ามันเหลืออยู่นิดเดียวถอดลงไปเลย
โอ้ยมันกับบ่กรอบเหมือนว่า
มีมันกินเขาก็ตำมะครัว
<laughs> ให้กินตำถั่วยามแลง
ว่ามีเนาะ ไม่เลย
หึ
ไปที่เลย
คือการภาษากินตำบักหุ่งเนี่ย
บ่มีคือบ่มีหยัง มาบ่มี
เอาง่ายๆกิน
เออก็ว่าซั่นเนี่ย
แนวอื่นบ่มีเนาะ <laughs> ตำกินแล้วเองต่างหาก กินฝีมือน้องทำให้กิน
นี่มันนอนแต่แม่นอนบ้านใหญ่บ่
มันเงียนจ้ะ
อืม
อ๋อของคนไปจะว่ายางตีนดำไปใส่รองเท้ายางในบ้านเอามันก็กระโปรงหลาย
อืม
สองมาที่ทำงานสองมือแล้วไม่ได้กวาดเราเต็มบ้านคนเบีย
อร่อยมากเลยนะครับ
อุ้ยโอ้ย
คนแม่
อืม
<laughs>
ใบบัวบก
ใช้ใบบัวบก
อืม
อืม
ฟังหนอก
นี่ประโยชน์
ขม
กินแก่ช้ำใน
อืมหวานเป็นลมขมเป็นยาแล้วยังว่าอยู่
ไม่ไว้จะอู้มันขี้กัน เนาะไม่ใช่อู้มืออื่น
อืม
เดี๋ยวนั่งมาอึดแดง
หน่อยเดินกินผักเลย ผัดผักกินเนี่ย
What is it?
มันเป็นผลไม้
ผลไม้บ่เนาะ
กินหลายๆอย่างเหมือนเนาะนี่เด้ กินผักหลายๆสีมีประโยชน์สีเขียวสีเหลืองสีแดง กินได้อยู่ร้าน ผักหลายๆสีมีประโยชน์
น้ำมันหลายครับ
กินน่าจะได้อ้วนน้ำมันอ่ะ
มันพืชเดี๋ยวว่าแม่นน้ำมันเอียง
อ้วนหมดเลยนะ
มันจะอันตราย
อืมแม่มือถือกับผักหนอก ดอกปลา
เราต้องทำบุญเยอะๆและประคองชีวิตเราให้สูงขึ้นเรายังมีคุณยายยังมีคนในครอบครัวนะลูก ขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะลูก เห็นใจ อยากให้มี การศึกษาแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยลูกยังไงการศึกษาต้องดีนะ เพราะว่าหนูย่าอยากเรียนเป็นลูกแม่เผื่อว่าในวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอคู่ชีวิตแบบไหน แต่ถ้าเราไม่มีวุฒิในการศึกษาไปเลยเมื่อเราไปอยู่ทางบ้านฝ่ายชายอันนี้พูดถึงในตอนโตเลยนะลูก ใช้ชีวิตลำบากหรอกผู้ชายจะดูหมิ่นถิ่นคอเราได้ว่ามาแต่ตัวไม่ใช่หรอ มาไม่มีการศึกษามาเลยไม่ใช่หรอ ไม่ได้นะลูกต้องมีประสบการณ์
คือว่าทั้งเดียว
บ่ทันบ่ทันตักอันใหม่เนาะ
นะลูกนะ สู้นะ
อันนี้คือผัก
ขอบคุณค่ะค่ะลูกส่วนในเรื่องของการร้องเพลงลูก ก็อยาก
ผักรวมมิตร
กินผักเยอะ
ประสบการณ์เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ หนูก็ถ้ามาสิบกว่าปีหนูร้องอยู่มสองได้
ๆจะได้แข็งแรง
ความเพี้ยนไม่มีนะลูกแต่มันอาจจะแตะไม่ถึงในในในโน้ตตัวที่มันสูงสูง
Kangsan ชอบกินผัก
นี่คือหมู
พัฒนาได้ลูกขอให้โชคดีค่ะ ก็
คิดซะว่า
เหมือนนิยาย
มันหมูนะครับ
แต่ว่าต้องมีความอดต้องเข้มแข็ง
แต่ไม่ใช่
ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ
ก็อร่อยนะ
Nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์สมบูรณ์แบบสักคนมันก็ต้องรวยมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นทุกคนต้องมีเราจนแต่เราอาจจะมีความรักความอบอุ่นแต่เราจน บางคนพิการแต่ครอบครัวเขาสมบูรณ์มากแต่ร่างกายพิการ อะไรอย่างเงี้ยมันหลากหลายไม่มีใครสมบูรณ์แบบเลยสักคนบนโลกใบนี้ เนี่ยที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ย มีปัญหาหมด แต่เราจะทำยังไงให้อยู่กับปัญหานั้นให้ได้ ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปคุณก็เข้มแข็ง
อืม
เรื่องของคุณพ่อคุณแม่มันเป็นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากเรื่องของเขาได้ ทำยังไงเราจะจัดการวางแผนชีวิตของเราไม่ให้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้น เหมือนกับที่พ่อแม่เราเป็น มีแฟนก่อนวัยอันควรหรือมีครอบครัวหรือมีลูกก่อนความพร้อมหรือเปล่าหนูลองคิดให้เยอะๆนะลูกนะโดยเฉพาะเราเป็นผู้หญิง
นะคะ วางแผนให้ดีๆนะจ๊ะหนูมีเป้าหมายเรื่องของการศึกษาสำคัญมากลูกต้องเรียนให้ถึงที่สุด แล้วก็ทำงานไปเรียนไปถ้ามีโอกาสนะลูกนะเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรไม่เหนื่อยเดี๋ยวค่อยพักตอนอายุมากๆนะลูกนะ แต่จำไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อร่อย
คนเราทำเพื่อที่จะก้าวหน้า
มีแต่เม็ดพริก ต้องกรอเม็ดพริกทิ้ง
อย่าไปทำอะไรที่มันเกินตัวลูกสุดท้ายมันก็จะเหนื่อยมาก ทำแค่เรามีความสุขแล้วอยู่ให้มันสบายที่สุดแค่นั้นเองนะลูกนะสุดเป็นห่วง เรื่องของการร้องเพลงลูก เสียงก็น่ารักนะลูกนะเสียงก็น่ารัก เสียงก็พร้อมที่จะพัฒนาได้
อืม
แต่ทักษะเรายังไม่เก่ง แล้วก็ร้องเพลงไม่อ้าปากเลย พอไม่อ้าปาก เสียงมันก็ออกจมูกขึ้นจมูกลงเมื่อเรารักกันอย่างเงี้ย แค่เพียงแค่ฉันรักเธอ มันก็หายช่องออกลูกอ้าปาก
อ่า
ขึ้นลูกแล้วก็ดึงพลังขับพลังออกมา แล้วร้องให้เต็มเต็มเสียง หนูจะถ้าหนูอยากเป็นนักร้องหนูต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ มันจะได้ชินลูกเพราะเห็นหนูพัฒนาได้นะลูกนะ
อิ่มแล้วนะครับผม
มีปัญหาที่เขาบอกหนูจะเป็นเด็ก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย